เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัท Sony ประเทศไทยจำกัด เดินหน้าสร้างมิติใหม่แห่งความบันเทิงและการสื่อสารแบบไร้ขีดจำกัด ได้จัดงานแถลงวิสัยทัศน์ทิศทางธุรกิจ และกลยุทธ์ทางการตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยผ่าน tagline ใหม่ Be Moved สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี เน้นสร้างสรรค์ประสบการณ์ พร้อมกลยุทธ์เชื่อมต่อการใช้งานโดยผ่าน Solution One Touch Entertainment และยังเชื่อมต่อกับผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยี Near Field Communication พร้อมกันนี้นะครับยังได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของผลิตภัณฑ์กล้อง Sony น้องเต้ยจรินพรจุนเกียรติ และหนังโฆษณาชุดใหม่อีกด้วยครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Sony ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และที่ Techtvthailand ดอท คอม